สวัสดีค่ะ กลุ่มที่ 3 กลุ่มกังหันน้ำชัยพัฒนา ซึ่งจะมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาววธิดายศศักดิ์รหัสนักศึกษา 6511108 031 สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลี จันทารัตน์ นักศึกษา 6511108029 สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอมรัตน์คงห้อยรหัสนักศึกษานะคะ 036 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป คณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวัฒน์ ชูเมืองรหัสนักศึกษา 65111112032 จากสาขาพละศึกษาคณะครุศาสตร์
สวัสดีครับ ผมนายคณากรจันแก้วรหัสนักศึกษา 651112052 คณะครุศาสตร์ สาขาพละศึกษาครับ
สวัสดีครับ นายจักรพงศ์ อัศจำนง รหัสนักศึกษา 651112056 สาขาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายคณิศรเพชรทองครับ คณะครุศาสตร์สาขาฟิสิกส์รหัสนักศึกษา 6511107 001 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดามีทองจันทร์รหัสนักศึกษา 6511107 005 สาขาฟิสิกส์คณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพอดีคงสุวรรณรหัสนักศึกษา 6511107 013 คณะครุศาสตร์สาขาวิชาฟิสิกส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรัญญาบุญพันธ์รหัสนักศึกษา 651107016 สาขาวิชาฟิสิกส์คณะครุศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริยาสุภาพร รหัสนักศึกษา 6711320223 สาขาการตลาด คณะวิทยาการจัดการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภภาและจิตกิจจาค่ะ รหัสนักศึกษา 67113200260 สาขาการตลาด คณะวิทยาการการจัดการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับกลุ่มที่ 3 ได้เลือกเป็นโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาครับ เริ่มแรกเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านได้ทรงเล็งเห็นถึงความลำบากนะครับในทางมลพิษของน้ำนะครับ และคุณภาพของในแหล่งน้ำนะครับที่เน่าเสียแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ซึ่งในวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2431 นะครับ ในหลวงเนี่ยได้ทรง วางรากฐานนะครับโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา โดยเริ่มต้นจากหลุกนะครับที่ทำการพัดน้ำเข้ามาในนานะครับ โดยใช้หลักการเดียวกันนะครับ และทำเป็นทุ่นลอยนะครับ โดยเริ่มแรกที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
ค่ะการศึกษาวิจัยและพัฒนานะคะ กรมชลประทานได้รับสนองพระราชดำริใน การศึกษาและสร้างต้นแบบ โดยดัดแปลงมาจากเครื่องสูบน้ำพลังน้ำจากกังหันน้ำ สูบทุ่นน้ำทุ่นลอยเปลี่ยนเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ และได้นำไปติดตั้งในกิจกรรมบำบัดน้ำเสียที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 และที่วัด บวร นิเวศวิหาร เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 เพื่อศึกษาวิจัยและพัฒนาการบำบัดน้ำเสียในระยะเวลา 4-5 ปีค่ะ
ค่ะ ลักษณะและก็การทำงานของกังหันน้ำชัยพัฒนานะคะ ลักษณะโครงสร้างของกังหันน้ำชัยพัฒนานะคะ กังหันน้ำจะเป็นเครื่องกลที่มีลักษณะเป็นทุ่นลอยน้ำนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยใบพัดหลายใบที่หมุนอย่างช้าๆค่ะ เพื่อทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำได้นั่นเองค่ะ
ค่ะการทำงานนะคะ เมื่อใบพัดหมุนจะทำให้น้ำที่อยู่บริเวณผิวน้ำนะคะ ถูกยกขึ้นมาและเกิดการสัมผัสกับอากาศ ซึ่งช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำกระบวนการนี้นะคะ จะช่วยบำบัดน้ำเสีย โดยการเพิ่มออกซิเจนให้กับแบคทีเรีย ซึ่งช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ทำให้น้ำกลับมามีคุณภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ การประหยัดพลังงานนะคะ กังหันน้ำชัยพัฒนาถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้กับรูปแบบของลำน้ำหลายขนาดต่างๆค่ะ ซึ่งจะใช้พลังงานต่ำและใช้งานได้ในระยะยาวค่ะ
คุณสมบัติกังหันน้ำชัยพัฒนา หรือเครื่องกล เติมเพิ่มอากาศที่ผิวน้ำ หมุนช้าแบบ ทุ่นลอย ซึ่งเป็นความหมายสองแบบ สองคุณสมบัติในการถ่ายออกซิเจนได้ สูงขึ้น 1.2 ลิตร ออกซิเจน
สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมปรับปรุงคุณภาพน้ำได้อย่าง อเนกประสงค์ ติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับใช้ในแหล่งน้ำธรรมชาติได้แก่ สระน้ำ หนองน้ำ คลอง บึง ห้วย ที่มีความลึกมากกว่า 1 เมตร และมีความกว้างมากกว่า 3 เมตร
ค่ะ ประโยชน์ของโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา 1. บำบัดน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพ กังหันน้ำชัยพัฒนาช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ ทำให้กระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์เกิดขึ้นได้ดี 2. ลดมลพิษในน้ำในแหล่งน้ำสาธารณะ กังหันน้ำชัยพัฒนาเหมาะสำหรับการใช้งานในบ่อ บึง แม่น้ำ และแหล่งน้ำต่างๆ ที่มีน้ำเสียสะสมค่ะ
ค่ะ ต่อไป3นะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ การทำงานของกังหันน้ำนะคะ ไม่ทำให้เกิดมลพิษเพิ่ม และใช้พลังงานน้อย จึงเป็นวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ 4ค่ะบำบัดน้ำได้อย่างประหยัดและยั่งยืนนะคะ ด้วยการออกแบบที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพทำให้กังน้ำชัยพัฒนามีความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน โดยไม่ต้องบำรุงรักษามากค่ะ
ความสำเร็จและการยอมรับกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ได้รับสิทธิบัตรในปีพศ 2536 นะครับ และเป็นสิ่งประดิษฐ์แรกของไทยนะครับ ที่ได้รับสิทธิบัตรในระดับนานาชาติ สิทธิบัตรเลขที่ 3217 นะครับ นอกจากนี้กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ยังได้รับ รางวัลต่างๆนะครับ ทั้ง ในระดับประเทศและระดับสากลนะครับ
ทำให้เป็นที่ยอมรับในวงการสิ่งแวดล้อมโลก หลายประเทศได้นำปรัชญาหลักการของกังหันน้ำชัยพัฒนาไปประยุกต์ใช้เพื่อบำบัดน้ำเสีย อาทิเช่น จีน อินเดีย และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
กังหันน้ำชัยพัฒนา เป็นนวัตกรรมที่ทรงคุณค่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ไม่พึง การบำบัดน้ำในประเทศไทย แต่ยังเป็นต้นแบบในการบำบัดน้ำทั่วโลก โดยสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีความประสงค์ ดูแลสิ่งแวดล้อมและความห่วงใยของประชาชน